สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้นะคะ ที่ทำจากกระดาษสากันค่ะ สวยงามน่ารักมากๆ และก็ทำไม่ยากด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อย่างแรกเราก็เตรียมกระดาษสาค่ะ ก็จะมีขายเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เราก็เลือกสีที่เราชอบใจค่ะ แล้วก็มีหนังสติ๊กเล็กๆค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะหยิบมาหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็นำเอาเหรียญบาทนะคะ วางไว้ตรงกลาง จากนั้นเราจะห่อจากด้านขวามือก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะห่อเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาซ้ายมือประกบนะคะ ทีนี้ก็จับให้เป็นรูปแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็ใช้แผ่นที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยห่อเข้ามาด้านขวานะคะ แล้วก็ห่อทับด้วยด้านซ้าย อันนี้เราจะทำแผ่นที่สามต่อค่ะ ที่หมุนๆนี้ก็คือเราหมุนให้สีเขาสลับไปด้านอื่นด้วย เพราะว่าเขามีสีเขียวกับสีส้มนะคะ ต่อไปแผ่นที่สี่แล้วค่ะ ก็ห่อเหมือนเดิม จริงๆแค่สี่แผ่นก็พอนะคะ แต่เราอยากได้ห้าแผ่นค่ะ เขาจะได้ดูแบบฟูๆใหญ่ๆนะคะ จากนั้นก็จะมาจับตรงเหรียญอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำเอาหนังสติ๊กค่ะ มาพันนะคะ พันให้รอบ และจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาคลี่นะคะ ตัวของกระดาษเป็นชั้นๆค่ะ นี่ก็ชั้นที่ห้าเราก็คลี่ออกไปนะคะ เราก็จะค่อยๆคลี่ออกให้สวยงามค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงชั้นบนแล้วนะคะ ก็ดึงให้สวยงามค่ะ แล้วก็ดึงดึงเขาขึ้นมานิดนึง เพื่อให้เขาได้ทรงนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ รูปแบบนี้แล้วสวยมากๆเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้นะคะ ดอกไม้ที่ทำจากกระดาษสา ซึ่งสวยงามมากๆเลย ฟูฟ่องเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ